สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายน ปี 2025 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มที่ผลฟุตบอลไทยลีก1กันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 13 พีทีประจวบ FC แพ้กับการท่าเรือ FC ไป 0-1 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้การท่าเรือ FC อยู่ที่ 2 มีอยู่ 24 คะแนน ส่วน PT ประจวบ FC อยู่ที่ 8 ก็มีอยู่ 17 คะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 18 ออกฟอร์ดยูไนเต็ดเอาชนะอิปสวิชทาวน์ไป 2-1 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้อิปสวิชทาวน์อยู่ที่ 5 มีอยู่ 27 คะแนน ส่วนออกฟอร์ดยูไนเต็ดอยู่ที่ 19 ก็มีอยู่ 18 คะแนน ผลฟุตบอลลาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 14 เกตาเฟ่เอาชนะเอลเช่ไป 1-0 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เกตาเฟ่อยู่ที่ 7 มีอยู่ 20 คะแนน ส่วนเอลเช่อยู่ที่ 12 ก็มีอยู่ 16 คะแนน ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 13 โคโมเอาชนะซัสโซโลไป 2-0 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้โคโมอยู่ที่ 6 มีอยู่ 24 คะแนน ส่วนซัสโซโลอยู่ที่ 9 ก็มีอยู่ 17 คะแนน ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 12 โบรุสเซียมึนเช่นกลาดบัคเสมอกับอาร์บีไลป์ซิก 0-0 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้อาร์บีไลป์ซิกอยู่ที่ 2 มีอยู่ 26 คะแนน ส่วนโบรุสเซียมึนเช่นกลาดบัคอยู่ที่ 11 ก็มีอยู่ 13 คะแนน ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 14 เมตแพ้กับแลนไป 0-1 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้แลนอยู่ที่ 4 มีอยู่ 24 คะแนน ส่วนเมดอยู่ที่ 17 ก็มีอยู่ 11 คะแนน ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 14 สโวเอาชนะฮิลาวินไป 2-1 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ฮิลาวินอยู่ที่ 11 มีอยู่ 17 คะแนน ส่วนสโวอยู่ที่ 13 ก็มีอยู่ 16 คะแนน ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 14 โคคาเอลิสปอร์เอาชนะเกนเคเบลิจีไป 1-0 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้โคคาเอลิสปอร์อยู่ที่ 8 มีอยู่ 18 คะแนน ส่วนเกนเคเบลิจีอยู่ที่ 15 ก็มีอยู่ 11 คะแนน ผลฟุตบอลเบลเยียมโปรลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 16 เมเชเลนแพ้สตองดาร์ลีแอชไป 0-1 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เมเชเลนอยู่ที่ 5 มีอยู่ 24 คะแนน ส่วนสตองดาร์ลีแอชอยู่ที่ 7 ก็มีอยู่ 21 คะแนน ผลฟุตบอลลีกา 2 ของสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 16 สปอร์ติ้งคีคอนเสมอกับอันดอร่าไป 1-1 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้สปอร์ติ้งคีคอนอยู่ที่ 9 มีอยู่ 21 คะแนน ส่วนอันดอร่าอยู่ที่ 18 ก็มี 18 คะแนน ผลฟุตบอลเซเรบีอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 14 เชเซนาเอาชนะโมเดนาไป 1-0 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้โมเดนาอยู่ที่ 2 มีอยู่ 26 คะแนน ส่วนเชเซนาอยู่ที่ 3 ก็มีอยู่ 26 คะแนนเช่นกันนะครับ และผลฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 14 ฮันโนเวอร์เอาชนะคันเซลูไป 3-0 และชาเก้04 ก็เอาชนะพาเดอร์บอลไป 2-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ชาเก้04 อยู่ที่ 1 มีอยู่ 31 คะแนน พาเดอร์บอลอยู่ที่ 2 มีอยู่ 29 คะแนน ฮันโนเวอร์อยู่ที่ 3 มีอยู่ 27 คะแนน และคันเซลูอยู่ที่ 8 ก็มีอยู่ 21 คะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ